จุ๊บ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 ไปเลย มันข้าวมันกะ มันสะน้ำอันดินกะ รับสมัคร โอ้ยละแหกแท้
สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะที่เขามาหับส้มซ่องบ่าวดาวบ้านนา สบายดีสวัสดีพี่น้อง ฝนตกลงมาแล้วจ้ะพี่น้องอย่างเป็นทางการปุ๊ มาแล้วฝนตก มาเถอะมาตกหลายๆในฝนเลย เถอะพี่น้อง ข่าวเฮาดำได้ประมาณ3เศร้านะจ๊ะ นี่ ให้หน้าบ้าใหญ่ๆเลย ดำไปแล้วอันจะเป็นหน้าน้องดีดเพิ่นดอก เพิ่นดำ นี่เนาะฝนกระโปยเม็ดลงมา ให้หน้าให้ใหญ่ ดำแล้วแล้วก็เคี้ยวอึ่มเลย มาเบิ่งว่าปีนี้ข้าวหน้าเฮาสิงามบ่สิได้ข้าวจักสอบเนาะติดตามรุ่นนำกันพี่น้องอีกหลายเดือน บ่ดาวกับ โห ไทยหุดนาส่วนน้องหลีกับคนนำกินลงมารถใส่รถเข็น อ้าวบาทนี่ถือใจทั้งน้องหลีดทั้งพ่อแล้วบาทนี่ พ่อนี่มากขนาดฝนตกดินนี่ สำหรับเฮาก็มักอยู่พี่น้อง <laughs> มันบ่แดดอันนี้มันดำได้เบิดมือแล้วกินข้าวแล้วเราก็ดำหน้าต่อ โอ้น้ำเฮาก็บ่ได้อึดได้พี่น้องบัดนี้ สิได้ดำให้เทิงต่อคันแล้วให้ใหญ่นี่เฮาก็โล่งใจแน่เพราะว่าหนึ่งมากอะเนาะให้ใหญ่ ปรับให้มันงามๆ โธ่ คือบ้าขจอกลงมานี่เลย
มัน
บ้าวบ่
ทันลงมาให้เห็นยังทันโต
จะไปได้บักขี้ดาหน่อยมาใจ ฝนโปรยเม็ดลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยดำนาแข่งฝนกันมื้อนี้
แม่ขาเงิน
ฝากในเงินอีกแล้วเป็นธนาคารนะผู้น้องเนยก็เลาะกลจิรอโอ้ยเตยจากพันลูก เตยจากพันซื้อขนมกินแหละ ยัง สบู่จากพัน หา หรือหาพัน โอ้ไม่เท่าเอาถู แพ้ยางมา หาฝนตกโอ้ยดีแหละ <laughs> มื้อนี้แข่งฝนดำหน้าจ้ะพี่น้องบรรยากาศแบบนี้หาใส่บ่ได้แล้วบ่ได้เข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดติดตามหับชมให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮาเนาะ ส่องบ่าวดาว กับส่องสาวน้ำผู้ เปียกหมดแล้วแต่ว่าฝนตกก็จริงพี่น้อง มันอันอิหยัง ผ้าบ่ห้องก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมปลาร้อยหิวไปผู้พอดาวขาดแล้วแหละปะ หิวไป ไปดำแหละบัดนี้ เราก็สิได้ลุยดำนาถ้าเบิ่งฝนพี่น้อง อันนี้ก็ยังตกแห้งอยู่ เปียกค่าให้หน้าแล้ว เย้แม่หุงใจดีเอาขันจองมาใหายว่าซั่น <laughs>
อยู่ไปรีบไป
เอาแพร่ดังมาปลุกอันนี้บ่
ก็เถื่ออยาก กินข้าว
ฮะเอากุ๊บพอเหี่ยว ปกติบขาวติบน้ำอ่ะ
ไปหิวกะ
ไปหิวอากาศไปแล้ว
นี่สิ ไปเอาไป
ไป ทางรถเข็นไปยาก
โอ้ไปทางนี้เลย
ป้าไว้นี่เป็นยังแม่ นี่ล้อมนี่ล้อมนี่ ไปทางนี้ ไปพี่น้องไปดำหน้าน้ำกันบัดนะ จุบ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 เลย ดำหน้าแข่งฝนจ้ะพี่น้อง ดาวผูกขาดแล้วก็คาดอย่างละเอียดเลยมันจะงามวะจ้ะ น้องหลีก็เริ่มลงมือดำแล้วพี่น้องเอ้ยฝนก็ยังตกลงมาอยู่ ปล่อยๆพวกงาถือคู่ บ่อนใดน้ำมันบ่ถึงว่าซั่น ขาดนา <laughs> ให้เทิงนี่บัดมีน้ำที่เอามาดำเอาพี่น้อง บัดมีน้ำ ดำนาแข่งฝน หมวกอีลอยได้สะ บ่มาก ฮะ อ่ะดำดำ ฮะ อยู่เทิงพุ่นไปซื้อลงมา ไม่นำถือมากกิ่งเดียวหนึง ตายพี่น้องเขาก็สิเริ่มดำ
เด้นี่ปอกแปกปอกแปกอยู่นะ
เอาคุบมึงเลยแม่ เอาสตางค์คุกไว้แม่กัน
ดำนาพี่น้องก้าเขาก็แก่ลงมาเกือบรถไถค่าให้หน้า
อุ้ยได้ค่ะบริแก่เอาอีกบ่
มันมีคู่ปะเนี่ย กะปูนี่ เอามันจะขู่ กะปูพี่น้อง ปูนา
กะปูหลาย โยนมา
ปูหลายหน่อยเนาะ
ขอเบิดบ่
เอาแบบนี้
ฮะ
บ่
เอา แม่ว่าบ่เอา
ตายบ่
ฮะ
บ่แล้ว
บ่เอาก็บ่เอา เอาหรือเอา
มันเป็นหยัง
เขาว่าอัน เอากับปูยังดำนายังบ่ฮอด 7 มื้อ เขาบ่ให้เอา 7 มื้อแล้วก็บ่ทันสิเอาได้นะ
กินบ่ได้ ตามผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ จักเป็นหยังดอก เฮาก็บ่ฮู้ โอ้ พี่น้อง น้องหลีดก็คู่มื้อนี่พัฒนาหลายปีแหละ สมัยใหม่อยากหยังก็กินแล้วแหละ
สบายดีป่าลุง
ดำนาพี่น้องเอ้ย
ขึ้นเสือจะได้นะ เขาไปบุกเลยนะ
ใส่ขัวบ่
เสียงฟ้าดัง
มันเป็นหยังคือบ่ตกอยู่
เริ่มของ เพิ่นบอกว่ามันเริ่มสิตกแต่ 5 โมงปลายเนาะ
5 โมงเว็นนี้
5 โมงเช้า มันก็สิไปจนฮอด 17 18 โมงพู้นแหละ ฝนนี่เนาะเอ้ย ส่ำมันตกหั้นล่ะ บ่ขึ้นมากินเอาหางกล้าบ่เนี่ย ปัวพยาธิบ่ได้ หมออันนั้นได้หั่นน่ะ เป็นหั้นเป็นนี่หมอก็กิน
ไว้ในไส
ฮะ
กูเห็นตะกี้คันนี้กูหาบ่เห็น
เออ อยู่บ่กกติ้วบ่อันนั้นน่ะ
แล้วว่าอยู่ในนี่กูหาบ่เห็น
เขาเห็นอยู่ว่า
บ่ ก็หาเลาะหาบ่เห็น เอาแล้วกูว่าบ่เชื่อ มันย้ายไปบ่ทันกันเลย ง่ายที่เลย
มาเด้อพี่น้อง ไว้หน้าไว้หลังคือกัน
เขาเจ้าก็แฮงใหญ่แล้วเขาเจ้าน่ะ ไฮ่เขาเจ้าแฮงเอาเบิ่งแต่คันนั่นโห สุดเหยียดเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย ของเขาเจ้าน่ะ
หลายคนก็ดำนาห่างเนาะ
แม่น ห่าง เป็นหยังคือดำห่าง เฮามันบ่หลายคน แล้วก็ดำส่ำนี้ทุกๆ ปีพี่น้อง
พ่อมันแตกกอก็มีแล้วเนี่ย ว่ามันถึงเนาะ
<laughs>
จะสิดำนะ เดี๋ยวดำให้น้ำบ่เดือด
เท่านะห่าง
ที่แรกมันก็จะท่วงว่าทีโพด
ที่แรกว่าถี่ <laughs> ห่างอยู่พี่นี่แต่ละคนเนาะมันก็ดำบ่คือกันบางคนก็ดำจิ้มๆอยู่
ห่างกัน
ก็บ่ไหวเด้อพี่น้องเอ้ยดำถี่หลายแต่มันเปลืองก้าเฮาก็ลกก้าเพื่อสิได้
นะพอดีพอดี
น้ำทำพอดีพองามเนาะ
พวกสำเคยดำแต่ละปีนั่นแหละ
อย่างหน่อยก็คืบหนึ่งนะห่างกันค่ะ
นี่พี่น้องความห่างความถี่มันไง
สี่ค่ะ
ประมาณนี้แหละ
ไหนจะให้
โอเคพี่น้องเอ้ยสิได้ลาและขอบคุณที่เขามารับชมพี่น้องฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ ชาวนาพี่น้องฮอดฤดูกาลมาแล้ว ฮอดฤดูกาลมาแล้วก็ต้องเฮ็ดต้องทำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหยัง
จักโมงเลยเดี๋ยวนี้หำ
7:50
ฮะ
7:50
กินข้าวบ่
นั่งนะกิน
ฮะ
จะอยากจะกลับปั้นก่อนจะเข้าเช้าครับ
บ่ค่ะถ้าว่าบ่คงปั้นบ่ปั้น
8 โมงครึ่งใช่ปะ
กินแต่เช้าเลยอยากไว้มันอยากไว้
8 โมงสิกินบ่
ครึ่งกิน
8 9 โมงแล้ว
แม่น้องหวีไปกินแหละ
เพิ่นกินมาม่าแน่เนาะ
เออกับน้อง
ไปเลยพี่น้องเอ้ย
สองคน
กินมา
ไปใส่
น้องเนยไปใส่
ถือเสียม คนจีรอบอกให้มันได้พอกินเด้อ
โอ้ยม่วงน้ำตารางเที่ยงน่ะนะ
เออว่าสันถ้าจะเอามันหลายๆถดเต็มของเลยเนาะแม่ว่าสัน เอาหลายๆเลยเนาะแม่ โอ้ยว่ะเอามาชมเด้อ
ไม่ใหญ่ก็คือว่าอยู่เที่ยงถูก
ลาเลย
ก็มึงหมักเนาะ หมักมาหน่อย
ดำหน้าน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ครับ
โอ้ลม
ลงมาว่าเดียวหัดลาอัน
น้องหลีออกมาจากแจ้แล้วน้องหลีสิออกมาที่
ปล่อยให้มีดอกจากแจ้ก่อนพี่น้อง นี่ คนละเครื่อง
นี่นะนี่เจ้านั่น
มันดำหน้าเขาสุที่
อากาศโคตรดีพี่น้องเอ้ยดีดี ดีแห้งอะไรหรอ
น้ำบ่ได้พอ
บ่เห็นว่าตะเวนว่าจักมุ่งจักยาวเลยนะ นำไปได้เรื่อยๆ
คักนะแบบนี้
ดำบ่ได้ให้อยู่ที่ดำ
โอ้ยเห็นว่ากับพวกอ๋อพี่เลย
เดี๋ยวดำแล้วเหรอ ไม่ได้เห็นจะถามอันนี้นะจ๊ะ
เอฟซีบอกว่าแค่เห็นข่อยก็เมื่อยเลยเด้ออาจารย์
จะเห็นข่อยก็เมื่อยติ แม่นอยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อยแต่ตอนเช้าน่ะเมื่อยเมื่อยเพื่อ
เครื่องอืดอืดบ่
สิลุกได้ ป้อน ลุกไปล้างหน้าล้างตาอย่างแล้วแล้ว เครื่องเริ่มอุ่นแล้วก็ไปได้แล้ว
รับเสียง
สตาร์ทเครื่องยากพี่น้อง เครื่องอืดสตาร์ทก็จะติดยามเช้าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยู่ ติดยาก เพื่อสิอ่อยน้ำมัน เพื่อสิไปได้ ไปได้หลีเด้อเขาแซงเลยได้
เจ้า แจ้งเขาไปไว้ดอกเขาจะมาไปหอดเลย
ปีนี้เก่งซำนี้ปีหน้าเก่งกว่านี้อีกหน่อย เกียบผู้ใหญ่คิดแล้วบัด
เก่งแล้ว คือว่า ไม่ธรรมดา ได้เมนูยังวันนี้
คนไกลบ้าน
หัวไข่
ครับ
เบิดละ
บ่ แต่แล้วนี่ดำบุมีเมื่อยเด้อ
คักเนาะ
น่าก็ฝนตกมากก็สิหนาวพุ่น
ตายยอด ตายยอดที่นี่คือเขาบ่รู้
โอ้ยตายก็ตายจะได้ขึ้นก็ขึ้น
กินบ่ได้กินเจาะ
เห็นอ๋อบ่เห็นแล้วก็แล้วไป สิมานั่งอันนั้นสิไปซ่อม
ฮะเป็นอย่างที่
ฮะ
เออเนาะ ถ้าเดินมาหน่อยไม่ใช่เลยอุ้ยอะไรถ้าสู้ ท่านนั่นเด้นั่น
อย่านะ
แล่นอยู่เด้นะ
อีเผือกคักกันยังเนาะ
เอ๊ะมาพี่มาพี่
ลูกอีเผือกไหม
ที่มาเขาประบุนะ
ตัวติเตี้ย
เห็นโทรทัศน์เนี่ย
อุ้ย อันมา มันมา
มีไปมาเขาเด้อ มันมาอีกแล้ว
ทำหน้าซอยกันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ ดีกว่าบ่ได้เฮ็ดนะนั่งอยู่ซื่อ บัดยามเขาเบิดที่มันอึดมันอ่างเนาะ เบิดเขากิน
เนี่ยเขาบ่ได้น่าสอบบ่ เขาบ่ได้สอบจะไปมากินสิ
อันนี้เฮาก็ คล้ายๆคือสร้างผลงานไว้หั้นนะ
สั่งไว้กินพี่น้อง
เขาเห็นถูกก็กินสบาย
ขายก็บ่ขายดอกพี่น้องปีนี้อู้ยลุกลุกลุก
เห็นถูกก็กินสบายเขาสนุกก็ได้กินยาก
บ่ไหว
ก็เพลินแล้วมึงก็ได้กินเหรอ อืม
เฮ็ดนาขายข้าวนี่ลูกเด้อ
มันก็บ่มีสิหาลาหา ทำบ่เฮ็ดหน้ากินข้าว
มีข้าวกินดีกว่าบ่มีข้าวกินนะ
เจอรี่เอ้ย ฝนฝดโพพี่น้อง โพดโพว่าสิมาแต่ว่าบ่มา <laughs> พังไปเรื่อยๆ
สั่งเลย
ลาเลยพี่น้องขอบคุณหลายๆ เฮ้อ บ่ครบดอก ว้ายคือเป็นตาสร้างแท้นี่ว้ายพี่น้อง
แล่นแล้วแล่นแล้ว
ไปเลยพี่น้องไปแล้ว <laughs> คือลูกอีเผือกพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันแม่นบ่ลูกอีเผือก ทรงคือสิแม่นเนาะพี่น้อง
น่ะฮะจะเห็น
เพิ่งซะก่อน
กินแต่เช้าเลยอยากไว้มันอยากไว้
8 โมงกินบ่
8-9 โมงแหละ
แม่ลงนี่ไปกินแหละ
เพิ่นกินมาม่าแน่เนาะ
กับน้อง
ไปเลยพี่น้องเอ้ย
สองคน กินมาไปใส่
น้องเนยไปใส่
ถือเสียม คนจิรอบอกให้มันได้พอกินเด้อ
โอ้ยม่วงน้ำตารางเที่ยงน่ะนะ
เออว่าซั่นถ้าจะเอามันหลายๆหดเต็มของเลยเนาะแม่ว่าซั่น เอาหลายๆเลยเนาะแม่ โอ้ยว่ะเอามาชมเด้อ
ใหญ่ๆคือว่าอยู่เที่ยง
ลาเลยพี่น้องเอ้ย